สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะทุกคนค่ะ BIGBASS MISSION Fishing นั่นเองทุกคนก็วันนี้ทุนมา ห้าเค นะคะแบบไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปเลยสำหรับเป็นวัยรุ่นทุนน้อยแล้วกันนะคะ ทุกคนเกมนี้ก็ไม่ได้แตะนานเหมือนกันนะเป็นเกมปลาที่แบบเวอร์ชันกราฟิก ค่อนข้างที่จะเท่ๆนะไปเท่ๆนิดหนึ่งนะทุกคนค่ะใครเข้าใหม่ฝากกดติดตามแม่เจนด้วยนะคะ มาตอนนี้ก็มีกิจกรรมอ่ากิจกรรมอยู่นะทุกคน ใครยังไม่ร่วมกิจกรรมก็ไปร่วมได้เลยนะคะก็เดี๋ยวประกาศผลหน้าเพจนะคะ ช่วงนี้เป็นแนเจนน้อยๆไปก่อน เยอะๆนานๆก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ทุกคนเป็นแนเจนทุนน้อยๆไปก่อนนะคะวันนี้ นี่ไม่รู้จะ ไปเวรูปแบบไหนนะคะ ช่วงนี้ก็ยากอยู่นะเล่นเกมไหนก็ค่อนข้างยากเลยนะถ้าแบบว่าเราแบบ แตกหนักๆมาแล้วนะคะทุกคน บี ห้าศูนย์ เหมือนเดิมอ่ะทุกคนรูปแบบเกมนะคะก็เอามาห้าสวย big win มาหนึ่งพันนะคะ เป็นแบบเวอร์ชันใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะแล้วก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะเจนจำชื่อไม่ได้มันเป็น เหมือน feel เหมือนนักมวยนะทุกคน มาสองพันนะคะไม้แรกจัดไปเลย หมุนเองไม่เข้าเราก็ต้องแบบบังคับมันอุ้ย ลั่นน่ะทุกคนตอนแรกเจนว่าจะเอาเป็นหมุนโอ้โหนิ้วกดลั่นไปหนึ่งที ไม่เป็นไรเอาเป็นเหรียญก็ได้มาเผื่อเกมมันจ่ายนะคะ สอง เอ็กซ์ นั่นไง <laughs> หัวใจตรงนี้ก็คือถ้ามันแบบเหรียญลงเรื่อยๆทุกคนมันก็จะเพิ่มหัวใจไปเรื่อยๆนะแต่ว่าถ้า ถ้ามันไม่มาประมาณสี่รอบก็คือหมดนะคะ ตัวคูณสองมาเหรียญเต็มปุ๊บก็คือปูข้างหน้ามันก็จะดูดเข้ามานะทุกคนค่ะ โอเค big win เรียบร้อยห้าสี่ศูนย์ โอ้โหบายไปที่ สองเค นะทุกคน เห็นไหมพอแบบหัวใจหมดเราก็เรียบร้อย <laughs> โอ้โหเหลือ สองพันแปดร้อย มันก็จะประมาณนี้เลยนะ ชึบ โอ้ย เออหืออีกสักตัวไม่ลง ได้แต่บอกว่าเออหือเออหือเกมนี้เหมือนจะ ออกไปเวเกยไงไม่รู้ทุกคนเมื่อกี้ก็เจนเล่นของวาเวตโกมาเนี่ยก็โดนไป ห้าเค ไม่ออกนะวันนี้หาเกมเล่นยากมากเลยอะ มาเพิ่มมาที่ บี สามสิบ นะคะไปต่อ เออมาไหม scatter นี่นี่อุ้ยมาสอง ปึ้งไม่ลงนะอยู่ข้างบนอ่ะมันค้างอ่ะทุกคน โอเค อีกรอบหนึ่งพันรอบนี้คือถ้าไม่มาก็คือเหลือหนึ่งพันแล้วนะหนึ่งพันสุดท้ายนี้คือเราต้องแบบ ต้องเอาตัวให้รอดแล้วนะคะ ไหนๆเราก็หลงเข้ามาแล้วต้องไปให้สุด รอบนี้ขอเป็น free spin ก็ได้ทุกคนมา เมื่อกี้เราลั่นไปที่ของเงินสดนะคะ โอเค top secret เนี่ยเลือกตัวสำคัญที่เราจะเลือกตรงกลางไปบวกได้ชาวประมงมาหนึ่งเอ้า โดนรองเท้าแบบนี้ก็เรียบร้อย ไหลก่อนนะให้ไหลก่อนนี่ลุงลงมาเลย หมุนแรกลุงก็มานะ เอ้าลุงมาอีกแล้วนะโอ้โหยี่สิบ ยี่สิบ เชืบ มาดีๆมาดีๆนะ ขอดีๆเลย สามรอบสุดท้ายไม่น่าจะคุ้มนะทุกคน อะไรอ่ะ โอ้โห หนึ่งห้าศูนย์มากับเคนะคะนี่บิ๊กวิน โอ้ยหนึ่งห้าสอง คุ้มไหมเนี่ยหมุนสุดท้าย เช่นว่าเรามันต้องไปเวนี่ทุกคน หมดไม่เป็นไรนะของก็แบบมีขึ้นมีลงอยู่แล้วของแบบนี้ นี่นี่นี่ นี่ ปึ้งห้าร้อยสวย super win มัน X สองอยู่ ชึบโอ้ยเมื่อกี้แอดแอดอ๋อมัน X สองเนี่ยทุกคน เจ๊ก็ลืมดูนะคะนึกว่ามันหมด max ไปแล้วเมื่อกี้จะจ่ายน้อยเกิน ถ้ามาแค่นั้นก็ โอกาสที่จะไปต่อนี่ก็น่าจะ น่าจะไม่มีแล้วอะ นี่เห็นไหมสี่ศูนย์ อุ้ยไปไว เอ็กซ์ สามนะคะทีนี้ นี่ยังไง เหลือสี่รอบสุดท้าย อุ้ยเจนบอกเลยว่า เอ็กซ์ สิบ อยู่แค่เอื้อมถ้าได้ลุงสักสองตัวนะเจนว่า เอ็กซ์ สิบ น่าจะถึง วิแต่เกมนี้ถ้าเจนได้ เอ็กซ์ สิบ นะแบบ ตึงๆเลยไม่ได้นานมากแล้วทุกคน นั่นเรียบร้อย สี่ตัวจะได้ไหมทีนี้ทุกคนขาสิบรอบหมุนตอนนี้เป็น เอ็กซ์ สาม นะ ตอนนี้เราเหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ ลุงอุ้ยลุงมาดีๆนะสวย ลุงมาดีๆลุงมาดีๆ นั่นแหละแปดหนึ่งศูนย์ไป epic มาแล้วนะตอนแรกเป็น big อย่างเดียว เฮ้ยจะคืนทุนไหมเนี่ย สองหนึ่งศูนย์เลิศเลิศ big มา นั่นแหละ ขอให้มันทะลุสักสองพันอะ เราเอามา ห้าเค นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งเค ได้ mega นะทุกคน เอ็กซ์ สาม นะมันก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อย สี่สองศูนย์ สามรอบอุ้ย เอ็กซ์ สิบ สามรอบสุดท้าย เร็ว ลุงมา ลุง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 แล้วเรียกแล้วนะ หมุนสุดท้าย ปึ้งนั้นโดนเรียบร้อย เอ็กซ์ สิบ เลิศ หนึ่งห้าศูนย์ทุกคนบิ๊กมานะ พี่ปาวันนี้ <laughs> เกือบจะไม่รอด เกือบจะไม่รอดจริงๆ โชคช่วยกล้วยทอด นี่ เอาแล้วลุงลุงไม่มาเลยอ่ะลุงอย่าหมุนว่าวดิ ลุงเอา ลุงมาหน่อยเอาทุกคน โอ้โห เข้าฟรีเองปะเนี่ย นี่นี่นี่ นี่โดนอุ้ยเสียดายเนาะ epic win พันเจ็ดทุกคน คือมันมันเสียตัวหมุนไปเยอะมากเลยตอนนี้เหลือแค่สามหมุนนะคะลงมาแค่รอบเดียววะ เจนคิดว่ามารอบเดียวแน่เลย นี่อ่ะเห็นไหม ลุงเออนี่ดอกสุดท้ายเบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มดอกสุดท้ายหก หกพันสองนะคะเรียบร้อยจ้า โอ้โห epic win นะคะให้ดอกสุดท้ายแบบจบสวยๆ สี่สิบวิ spin นะทุกคนอ่า win มาที่ สิบเค นะ สิบเค สามหกศูนย์นะโอ้โห เกือบจะไม่รอดแล้วตอนแรกแอดเจนคิดว่ามัน มันน่าจะไม่มาแล้วนะแต่เจนก็ลืมดูว่าเราได้ เอ็กซ์ สอง เราก็เลยไปต่อได้ทุกคน เอ็กซ์ สิบ นานๆทีทุกคนเกมนี้แบบว่าอืม เลิศเลิศเลยนะเกมปลา BIGBASS Mission Fishing นะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบ new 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 หน่อยของ เกมนี้เลยทุกคนนะใครอยากลองก็คือไปลองได้นะคะไปนี่นะทุกคนกำไรประมาณเท่านี้เลยพอนะคะไม่ต่อนะให้ทุกคนใช้อ่ะวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะทุกคนค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะคะเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย